สวัสดีครับผมตะโมโนสำหรับคลิปนี้ก็อยู่กับผมในเกม Spectral Savanna นะครับแล้วก็หรือว่าเกม Ultra Era Pet นะครับซึ่งคลิปนี้นะครับ มีในส่วนของอีเวนต์ชุด costume มานะครับแล้วก็ในส่วนของสัตว์ขี่ด้วยนะครับซึ่งวันนี้นะครับใครที่ดูคลิปนี้นะครับยังทำกิจกรรมทันนะครับซึ่งเป็นอีเวนต์ตัวไหนเดี๋ยวเรามาดูกันครับ ซึ่งอีเวนต์ที่เข้ามานะครับในตอนนี้ก็คือเจ้าตัวนี้ครับ นี่เพื่อนๆดูที่เป็นเจ้าตัวนกนะครับมีปีกตรงนี้นะครับเป็นอีเวนต์ตรงนี้ถ้าเกิดเรากดเข้าไปนะครับ เราก็จะเห็นในส่วนนะครับทั้งหมดหกฟังก์ชันด้วยกันนะครับเราจะเริ่มจากส่วนแรกก่อนนะครับในส่วนแรกก็คือจะเป็นส่วนที่ล็อกอินนะครับในการที่เราเข้ามาแต่ละวันเนี่ย เราจะได้ในส่วนของไอเทมนะครับจะเป็นดอกไม้นะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของชิ้นส่วนโปเกมอนด้วยนะครับเดี๋ยวชิ้นส่วนตรงนี้จะทำยังไงเดี๋ยวผมจะบอกอีกทีนึงนะครับแล้วก็ในส่วนของ การ์ดตัวนี้นะครับชิ้นส่วนตัวนี้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมจะบอกนะครับแต่ว่าระยะเวลาทั้งหมดของกิจกรรมก็คือสี่วันนะครับ อ่ะต่อส่วนต่อมาครับ ก็คือตรงนี้นะครับส่วนที่สองนะครับก็คือเป็นกิจกรรมที่จะให้เราทำนะครับซึ่งในกิจกรรมแต่ละกิจกรรมเนี่ยก็จะมีในส่วนของดอกไม้ให้เรานะครับแล้วก็ชิ้นส่วนนะครับที่จะเอาไปแลกของรางวัลนั่นเองครับตรงนี้ก็พยายามทำให้ครบนะครับ ตรงนี้นะครับเพราะว่าส่วนดอกไม้ก็จำเป็นนะครับที่เราจะต้องเก็บสะสมเพราะฉะนั้นในแต่ละวันพยายามทำให้ครบนะครับ ต่อมาครับเราไปดูส่วนที่สามครับ ส่วนที่สามนะครับก็คือในส่วนของกิจกรรมนะครับซึ่งตรงนี้ผมทำไปแล้วนะครับซึ่งตรงนี้นะครับมันจะเป็นในส่วนที่ให้เราจับคู่โปเกมอนนะครับถ้าเกิดใครเคยเล่นเกมจับคู่นะครับก็คือประมาณนั้นนะครับก็จะเริ่มยากขึ้นเรื่อยๆนะครับ เราพยายามทำให้ถึงตอนสุดท้ายนะครับจะมีโอกาสให้เราทำอยู่ทั้งหมดสี่ครั้งด้วยกันนะครับถ้าเกิดเราทำไม่ผ่าน นะครับจับคู่ไปเรื่อยๆนะครับเราก็จะได้ของรางวัลมานะครับซึ่งของรางวัลก็จะมีทั้งดอกไม้นะครับชิ้นส่วนโปเกมอนนะครับแล้วก็ในส่วนของชิ้นส่วนที่จะเอาไปทำการแลกของนั่นเองครับ โอเคนะครับอันนี้ส่วนที่สามนะครับ เป็นกิจกรรมการจับคู่โปเกมอนนะครับ ส่วนที่สี่ครับเราไปดูกันก็คือในส่วนที่นี่นะครับ ก็จะเป็นดอกไม้ที่เราได้มานะครับเราจะต้องเอามามอบให้กับคู่รักโปเกมอนซึ่งการมอบดอกไม้นะครับมันจะมีเลเวลนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่เลเวลสองนะครับแล้วก็คะแนนอยู่ที่สิบห้านะครับเต็มยี่สิบนะครับ ถ้าเกิดเราทำไปถึงเลเวลสองหรือเลเวลสามนะครับ มาดูฝั่งด้านซ้ายนะครับ ตรงนี้นะครับนะครับถ้าเกิดเลเวลสามก็จะได้ชิ้นส่วนพวกนี้นะครับจะได้ดอกไม้นะครับได้ชิ้นส่วนของโปเกมอนระดับ ยู อาร์ นะครับแล้วก็ในส่วนของไอเทมที่จะเอาไปแลกของรางวัลนะครับเราพยายามทำไปเรื่อยๆนะครับนะครับยิ่ง ยิ่งระดับเลเวลสูงเท่าไหร่นะครับเราก็จะได้ของรางวัลเยอะไปด้วยนะครับเนี่ยอย่างเลเวลสองผมได้ไปแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็น เลเวลสามที่ผมจะรอรับอยู่นะครับชิ้นส่วนห้าสิบชิ้นนะครับแล้วก็ เลเวลสี่จะเป็นชิ้นส่วนของโปเกมอนเจ็ดสิบห้าชิ้นนะครับแล้วก็เรียงลำดับขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเป็นร้อยชิ้นหนึ่งร้อยยี่สิบห้าชิ้นนะครับพวกนี้นะครับของรางวัลก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆจนไปถึงเจ้าลูเกียนะครับลูเกียตัวนี้เป็นลูเกียสีดำนะครับ ก็อันนี้เป็นส่วนที่สี่นะครับก็คือ มอบ ดอกไม้ให้กับคู่รักโปเกมอนนะครับ ในส่วนที่ห้านะครับก็คือตรงนี้นะครับเป็นส่วนที่เราจะแลกรางวัลนั่นเองก็คือเจ้าใบตัวนี้นะครับ ที่ผมบอกว่าที่เราจะได้มาแลกรางวัลนะครับก็ลองเลือกดูนะครับสำหรับไอเทมที่เหมาะกับเราว่าเราชอบตัวไหนนะครับอยากได้ตัวไหนเราก็สามารถแลกเปลี่ยนได้ขอแค่มีใบแลกตรงนี้ให้ถึงให้ให้ครบจำนวนก็พอนะครับส่วนสุดท้ายนะครับก็คือนะครับในส่วนนี้นะครับส่วนนี้จะเป็นจิ๊กซอว์โปเกมอนนะครับ ซึ่งมันจะมีอยู่ทั้งหมดอ่าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปด ตัวด้วยกันนะครับซึ่งเราจะต้องสะสมนะครับจิ๊กซอว์ให้ครบทั้งหมดนะครับ เมื่อเราสะสมครบหนึ่งตัวนะครับนี่ครับเราก็จะได้ไอเทมตามนี้นะครับหนึ่งตัวก็จะได้ชิ้นส่วนของโปเกมอนตัวนี้มานะครับจำนวนห้าสิบชิ้นสองตัวนะครับ ครบสองตัวก็จะได้หนึ่งร้อยชิ้นนะครับไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงเลเวลจนถึงกล่องที่หกนะครับ ถ้าถึงกล่องที่หกเราจะได้ตัวนี้เป็นโปเกมอนแบบพิเศษมานะครับแล้วก็กล่องที่เจ็ดนะครับจะได้เป็นเจ้าตัวที่จะวิวัฒนาการโปเกมอนตัวนี้นั่นเองครับ ส่วนที่แปดนะครับคือส่วนสำคัญสุดนะครับก็คือกล่องที่แปดก็จะเป็นในส่วนของใบนะครับที่จะเป็นสัตว์ขี่ให้กับเรานะครับซึ่งบอกเลยว่าสัตว์ขี่ตัวนี้น่ารักมากนะครับนะครับใครอยากได้นะครับน่ารักมากพยายามเก็บสะสมให้ถึงนะครับ อีกใบหนึ่งของกล่องสุดท้ายนะครับก็คือนี่ครับจะเป็น ชุดแฟชั่นของโปเกมอนนะครับอันนี้ก็สวยน่ารักเหมือนกันนะครับก็พยายามเก็บสะสมให้ถึงแปดกล่องนะครับซึ่งนะครับผมลองดูแล้วนะครับสำหรับไอเทมที่ผมบอกว่าเป็นเจ้าจิ๊กซอว์ตัวสีฟ้าตัวนี้นะครับ เอ่อเนี่ยครับตัวนี้นะครับ มันจะเป็นตัวที่เอาไปแลกนะครับเห็นไหมครับ ไปแลกโดยใช้เพชร อ่าถ้าเกิดเป็นพวกจิ๊กซอว์พวกนี้นะครับจะใช้เพชรจำนวนหนึ่งร้อยเพชรนะครับต่อหนึ่งกล่องนะครับซึ่งเราจะต้องมีแต้มไอ้เจ้าใบสีฟ้าเนี่ยจิ๊กซอว์สีฟ้านะครับจำนวน หนึ่งร้อยใบนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดลงมาด้านล่างก็จะเป็นจิ๊กซอว์เหมือนกันนะครับแต่ว่าใช้จำนวนเพชรเยอะกว่าแต่ว่าตรงนี้จะได้เป็นชิ้นส่วนของโปเกมอนนะครับ เนี่ยครับจะได้ชิ้นส่วนของโปเกมอนแต่ถ้าเกิดเรานะครับจะเอาสัตว์ขี่ผมแนะนำให้เป็นกล่องด้านบนนะครับ ในกล่องพวกนี้นะครับให้เลือกเป็นกล่องพวกนี้ ดีกว่านะครับ ตรงนี้นะครับเพื่อนๆก็ลองดูได้นะครับแต่ผมจะบอกอย่างหนึ่งว่าถ้าเกิดอ่าอย่างเช่นนะครับผมลองแลกนะครับตอนแรกผมก็มีอยู่สี่ร้อยใบนะครับ ซึ่งไอตัวนี้นะครับ ตัวที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตัวที่ห้านะครับ อ่า มันเหลืออยู่สอง มันเหลืออยู่หนึ่งช่องนะครับ ผมลองไปแลกกล่องตัวนี้มานะครับ ตัวนี้นะครับ นี่ตัวนี้นะครับ ผมลองไปแลกมานะครับ ทีนี้นะครับ การสุ่มกล่องเนี่ย ถ้าเกิดมันสุ่มได้ชิ้นส่วนที่เราได้ไปแล้วเนี่ย เราก็จะเสียไปแบบฟรีๆนะครับ ผมก็เลยคิดว่านะครับ การที่เราจะทำเนี่ย เราพยายามถ้าเกิดเรามีนะครับ ชิ้นส่วนใบสีฟ้านะครับ ให้เราไปแลกก่อน ไปแลกในส่วนของโปเกมอนที่เราอยากจะซื้อชิ้นส่วนนะครับ แล้วก็ทำการอย่างเช่นตัวตัวนี้นะครับ ตัวที่เจ็ดนะครับ หกกับเจ็ดเนี่ยผมยังไม่มีนะครับ ผมก็จะไปแลกนะครับ แล้วก็เปิดนะครับ เปิดมาในส่วนของตรงนี้นะครับ ตรงนี้อ่าซึ่งมันไม่มีให้ดูเนาะ เพราะว่ากิจกรรมตรงนี้มันผ่านไปแล้วนะครับ เวลาที่เราทำกิจกรรมเสร็จเนี่ยมันจะได้กล่องมานะครับ เดี๋ยวผมดูดูก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่ครับมันจะได้กล่องมา ซึ่งมันก็จะสุ่มให้กับเราเหมือนกัน ผมก็ไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดมันสุ่มได้ซ้ำเนี่ย มันจะให้เราไหมนะครับ แต่ก็ต้องลองดูนะครับ ต้องลองดูก็ผมก็เพิ่งเข้าวันแรกเหมือนกัน แต่ที่แน่ๆนะครับ ให้เพื่อนๆรู้ว่าเราจะต้องสะสมให้ครบทุกตัวนะครับ เราถึงจะเปิดกล่องที่แปดได้ แล้วเราก็จะได้ในส่วนของสัตว์ขี่นะครับ แล้วก็ในส่วนของชุดคอสตูมของโปเกมอนนั่นเองครับ โอเคครับ กิจกรรมวันนี้ยังทันนะครับ ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็ยังไงก็รีบเข้ามาทำนะครับ มีระยะเวลาอยู่ สี่ วันด้วยกันครับ โอเคครับ คลิปนี้ผมก็แนะนำเพื่อนๆประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยเจอกัน สวัสดีครับ